สีแดงครับทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวเลือกกินเข้ากลางกระดาน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงกินตัดออกนอก สีขาวจึงใช้เรือ สีแดงขยับโคนไล่เรือ เรือขาวถอยหลบ สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีขาวทิ่มยัดเบี้ยสูง สีแดงกิน สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ สีแดงเลือกที่จะหลบ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวถอยม้า สีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเม็ดเข้าแลกโคน สีแดงแลก สีแดงจึงขยับม้ามาจับเบี้ยเพิ่ม สีขาวจึงเดินโคนมาผูก สีแดงซ้อนเรือ สีขาวรีบเอาขุนผูกโคนเพิ่ม สีแดงถอยโคนมาให้เรือผูก แต่สีขาวเล็งเบี้ยคว่ำ ลุก สีแดงจึงเดินโคนไล่ม้า สีขาวหงายเบี้ย สีแดงหลบม้า สีขาวกินเบี้ย สีแดงครับจึงเอาโคนกินม้า สีขาวกินคืน สีแดงครับใช้ม้ากินโคน สีขาวขยับเบี้ยกินม้า ตานี้ครับผมชอบนะครับผม เอาม้าตีลุก เปิดลุกคาดเรือนะครับ ฝั่งสีขาวใช้เบี้ยกินม้า ฝั่งสีแดงได้กินเรือครับ จากนั้นสีขาวลุก สีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้าจับเรือ สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้ม้าลุก สีแดงถอย สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวมีช่องทางเอาเรือบุก สีแดงยังเดินเบี้ย สีแดงได้หงายเบี้ยครับ สีขาวกิน สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับม้า สีแดงขยับเรือจับเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงเอาเรือเข้ามา สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเอาเรือลงมากัน สีขาวเอาโคนตามเข้ามา สีแดงเอาเบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน